เมอร์นะฮะพูดถึงสแกมเมอร์เนี่ยวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวจากนักการเมืองที่นะเพิ่งจะกลับเข้ามาสู่วงโคจรคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แล้วก็คุณกรณ์ จาติกวนิชนะครับวันนี้เนี่ยไปที่ปปงนะฮะเห็นว่ามีหลักฐานเกี่ยวกับสแกมเมอร์ไปยื่นให้ปปงโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวกับสแกมเมอร์ต่างประเทศเฉินจื้อเนี่ยนะครับที่ถูกทางสหรัฐเขาอายัดทรัพย์ไปเป็นแสนล้าน หลอกว่ามีการพบความผิดปกติทางธุรกรรมการเงินที่เชื่อมโยงอดีตรัฐมนตรีชุดนี้กับชุดที่แล้วด้วยนะครับ ที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงครับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นายกรณ์ จาติกวนิชรองหัวหน้าพรรคนายพงศกรขวัญเมืองโฆษกพรรคพร้อมคณะ เข้าไปยื่นหลักฐานเส้นทางการเงินของขบวนการสแกมเมอร์ก็มีรองเลขาธิการปปงครับนายกมลสิทธิ์วงศ์บุตรน้อยเป็นคนรับหลักฐาน คุณอภิสิทธิ์บอกว่าปัญหาสแกมเมอร์ปัจจุบันมีเหยื่อทั่วโลกเป็นปัญหาใหญ่ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยหลายประเทศมีการแก้ปัญหาด้วยการยึดทรัพย์ไปแล้วแต่ไทยยังไม่ได้ดำเนินการอะไร พรรคประชาธิปัตย์จึงมีความเป็นห่วงถ้าหากปล่อยไว้แบบนี้นอกจากมีคำถามเรื่องอธิปไตยที่มีตัวอย่างให้เห็นที่รัฐบาลจีนส่งเจ้าหน้าที่เข้ามากำกับดูแลการปฏิบัติการเกี่ยวกับสแกมเมอร์ที่อยู่บริเวณชายแดนไทยหากเกิดขึ้นกับสหรัฐที่จะเข้ามาดำเนินการอีกภาพลักษณ์ของไทยจะเสียหายมากกลายเป็นประเทศที่อำนวยความสะดวกรองรับอาชญากรรมเหล่านี้ ที่ผ่านมามีการวิพากษ์วิจารณ์และอภิปรายในรัฐสภาว่ามีการเข้ามาทำธุรกิจธุรกรรมทางการเงินเชื่อมโยงกับคนไทยหลายคนรวมถึงคนที่มีตำแหน่งทางการเมืองและบริษัทถึงขั้นที่ว่าสแกมเมอร์ทุนเทาคืบคลานเข้ามาครอบงำการเมืองแต่รัฐบาลตอบสนองด้วยการจัดทำ เอ็ม โอ ยู หน่วยงานต่างๆและบอกให้หน่วยงานต่างๆร่วมมือกันเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาตินายกบอกว่าใครมีข้อมูลหลักฐานให้นำข้อมูลมาให้หน่วยงานรัฐ หลังพรรคประชาธิปัตย์ไปหาหลักฐานด้วยการตรวจสอบเส้นทางธุรกรรมการเงินของบุคคลและนิติบุคคลที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์และพบความผิดปกติการทำธุรกรรมวันนี้ก็เลยเอาข้อมูลมาให้ปปง
ที่เราพบก็คือความผิดปกติของการทำธุรกรรม นะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าเริ่มต้น จากเงินเพียงแค่สิบเหรียญสหรัฐ หรือสามร้อยสามสิบบาท นะครับ ที่ เป็นทุนจดทะเบียน ของบริษัทซึ่งบังเอิญเป็น บริษัทที่มี อดีตรัฐมนตรีเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ เข้ามาสามารถ ซื้อกิจการ นะครับซึ่งมีมูลค่าสูงกว่า ไม่เป็นร้อยเท่า เออเป็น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 ล้านเท่าโทษทีครับ เป็นล้านเท่านะครับและในที่สุดบริษัทเหล่านั้นก็มาเชื่อมโยงนะครับกับกลุ่มบุคคลที่มีรายชื่ออยู่ที่สหรัฐอเมริกา แต่ปลายทางเนี่ย ยังมาถึงบริษัทพลังงาน หลักของประเทศไทย นะครับซึ่งก็ตกเป็นข่าวมาด้วยซ้ำว่า อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งกับกัมพูชา นั้นกระบวนการทั้งหมดเนี่ย มันจึงเป็นเรื่องที่ส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศด้วย
คุณอภิสิทธิ์ยืนยันว่าไม่ได้ต้องการหาเรื่องนักการเมืองคนไหนเพียงแต่หลักฐานที่นำมามันมีความผิดปกติซึ่งสามารถตรวจสอบได้และมีเหตุผลเพียงพอที่ปปง.จะเริ่มต้นกระบวนการตรวจสอบอย่างเช่นการซื้อขายหลักทรัพย์เกินราคาจริงในตลาดการจัดทำโครงสร้างบริษัทเพื่อหลบเลี่ยงการถูกห้ามทำกิจการเพราะเป็นบริษัทต่างชาติ แต่พอนักข่าวถามว่าบอกได้ไหมว่าไอ้ข้อมูลที่เอามาวันนี้ของใคร ใช่คุณวรภักดิ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังหรือไม่ คุณอภิสิทธิ์บอกว่าไม่ขอระบุว่าเป็นใครและเกิดขึ้นในรัฐบาลยุคไหนฮะ
จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นคุณวรภักดิ์หรือไม่ใช่คุณวรภักดิ์นะครับ ประเด็นก็คือบริษัทจุดทุนจดทะเบียนสามร้อยกว่าบาทเนี่ย ไปซื้อกิจการหลายร้อยล้านบาทได้เนี่ย มันผิดปกติ แล้วสุดท้ายเนี่ยกิจการที่ซื้อก็ไปเชื่อมโยงกับกระบวนการสแกมเมอร์นะครับเพราะฉะนั้น ย้ำอีกครั้งนะครับว่าว่าเราต้องเริ่มต้นจากการปราบปราม เป็นวัตถุประสงค์หลัก นะครับเพียงแต่ว่าไปเกี่ยวข้องกับนักการเมือง ถ้าเกี่ยวข้องถ้าเขาผิดก็ต้องดำเนินการด้วย นะครับแต่เราไม่ได้มาตั้งต้นตรงที่ว่าเราอยากจะเอาผิดกับนักการเมือง แล้วเหมือนกับไปหาเรื่อง <laughs> มันไม่ใช่นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนทั้งโลกเดือดร้อน นะครับและประเทศไทยต้องแสดงบทบาท ในการที่จะร่วมมือกับกระบวนการนี้และต้องเรียนนะครับว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นรายชื่อสองท่าน ที่ที่สอบถามมาเนี่ย เราก็มั่นใจว่า ด้วยร่องรอยหลายอย่างเนี่ยมันน่าจะมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
หมายถึงนักการเมืองใช่ไหมคะ
ครับแต่ยุคไหนไม่ไม่ระบุนะครับ
นายอภิสิทธิ์ย้ำว่าการเข้ายื่นหลักฐานครั้งนี้เป็นครั้งแรกยังไม่เคยยื่นที่ไหนมาก่อนตำรวจก็ไม่ได้ให้เลือกมายื่นให้ปปง.เป็นที่แรกเพราะปปง.มีอำนาจตรวจสอบโดยใช้ความผิดปกติที่มีหลักฐานอยู่เชื่อมโยงกับการระงับการทำธุรกรรมรวมถึงอายัดทรัพย์ ขณะที่หัวหน้าฝ่ายค้านครับ <coughs> นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนวันนี้ไปร่วมกิจกรรม Inside the Whale Hunting Investigation A Conversation with Tom Wright ที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศประจำประเทศไทย กรุงเทพนะครับ มีนักวิชาการสื่อมวลชนหลายสำนัก ร่วมบรรยาย ก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องราวของเบนสมิธหรือเบนจามินเมาเบอร์เกอร์ โดยทอมไรท์ผู้สื่อข่าวสอบสวนที่มีผลงานการเปิดโปงธุรกิจเงินกองทุน วัน เอ็ม ดี บี ทอมไรท์เขาบรรยายครับถึงที่มาของเบนสมิธตลอดจนความสัมพันธ์ของเบนสมิธกับบุคคลระดับสูงในไทยอย่างคุณทักษิณชินวัตรร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า พร้อมทั้งแสดงข้อมูลหลักฐานการสืบสวนติดตามเครือข่ายของเบนสมิธในฐานะเจ้าพ่อสแกมเมอร์ในประเทศกัมพูชา หลังฟังจบนายณัฐพงศ์ก็ถามคำถามสองข้อ ในความเห็นของทอมไรท์ที่สืบสวนงานชิ้นนี้เห็นว่ามีประเด็นใดที่คิดว่ารัฐบาลไทยหรือสังคมไทยควรขยายผลมากกว่านี้หรือไม่เพื่อเจาะลึกหาหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการเครือข่ายดังกล่าว และหลังจากพรรคประชาชนเปิดโปงเครือข่ายของเบนสมิธแล้ว ในฐานะผู้ศึกษาเรื่องนี้ได้สังเกตเห็นท่าทีเครือข่ายสแกมเมอร์ข้ามชาติมีการพัฒนาแนวทางในการหลบเลี่ยงการกระทำอย่างไร ทอมไรท์เขาก็ตอบคำถามแรกนะครับ ว่าสิ่งที่รัฐบาลทำได้ ก็เป็นสิ่งเดียวกับที่ฝ่ายค้านทำไปแล้ว ซึ่งทุกอย่างมีความซับซ้อนในเวลานี้ ส่วนคำถามที่สองบอกว่าสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากการเปิดโปงข้อมูล กรณี วัน เอ็ม ดี บี คือเรื่องการบังคับใช้กฎหมายระหว่างประเทศ เช่นการกระทำผิดเกิดที่นี่แต่ตัวผู้กระทำผิดอยู่อีกประเทศก็จะดำเนินการต่อได้ยาก นายณัฐพงษ์ยังให้ความเห็นเพิ่มเติมว่าข้อมูลของเบนสมิธที่ทอมไรท์เปิดเผยเราต้องยืนยันว่าประเทศไทยไม่ใช่แค่เหยื่อแต่เป็นศูนย์กลางการฟอกเงินให้กระบวนการเหล่านี้ด้วยประเทศไทยไม่ใช่แค่ผู้ได้รับผลกระทบแต่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดเพราะมีนักการเมืองนักการเงินและข้าราชการไทยสมรู้ร่วมคิดในกระบวนการฟอกเงิน และถ้าหากไม่มีการฟอกเงินกระบวนการทั้งหมดก็จะไม่ครบวงจร คนไทยทุกระดับและทุกภาคส่วนต่างก็ได้รับผลกระทบทั้งสิ้นจึงต้องเอาจริงเอาจังกับการปราบสแกมเมอร์และเปิดโปงเครือข่ายของทุนเทาในประเทศเรื่องนี้จะเป็นวาระเร่งด่วนที่พรรคประชาชนจะจัดการหากได้บริหารประเทศครับ